เห็ดไคเฮาก็ย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาตำแจ่วเห็ดไคกินนะจ้า หั่นเห็ดไคซะก่อนนะคะ จั่งเอาไปตำนะคะ ย่างเพิ่นแล้วหอมหอมค่ะ พริกกระเทียมลงเลยนะคะ เอาเห็ดที่เฮาหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หอมหอมค่ะ ป่นเห็ดไคเนาะค่ะ หรือว่าแจ่วเห็ดไคเนาะค่ะ ปรุงรสได้เลยนะคะ ผงชูรสนะจ้า น้ำปลาจ้า ตามด้วยผักที่หั่นไว้นะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ ป่นเห็ดไคหรือว่าแจ่วเห็ดไคนะคะ พร้อมกินได้แล้วจ้า